สวัสดีครับ วิดีโอนี้ AdminPong จะมาแนะนำ notebook แบบไหนที่ไม่น่าซื้อนะครับ ฟังไม่ผิดนะนะครับ notebook แบบไหนที่ไม่น่าซื้อหมายว่า notebook ที่มาพร้อมกับสเปคอะไรนะครับ ฟีเจอร์อะไรในปี สองพันสิบเก้า นี้ไม่น่าซื้อมีอะไรบ้างไปชมกันเลย ข้อที่หนึ่ง notebook ที่มีหน้าจอต่ำกว่าความละเอียด Full HD ปัจจุบันนะครับปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ notebook ทุกรุ่นเนี่ยแทบจะมาพร้อมกับหน้าจอความละเอียดที่เป็น Full HD กันหมดแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล แต่ก็ยังมีบางรุ่นที่เป็นหน้าจอ HD อยู่นะครับ อย่างเช่น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยแปด พิกเซล ซึ่งในการใช้งานจริงต้องบอกว่าหน้าจอ Full HD ดีกว่าเยอะ สวยกว่า เนียนกว่า ทั้งบางรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับ Panel ไอ พี เอส ด้วย ฉะนั้นแล้วในปีนี้นะครับ สองพันสิบเก้า ควรซื้อเป็นหน้าจอ Full HD ขึ้นไปเท่านั้น ข้อที่สอง notebook ที่มาพร้อมกับแรมขนาด สี่ กิกไม่น่าซื้อแล้ว หน่วยความจำแรมนะครับขนาด สี่ กิกต้องบอกว่ามันเป็นแค่ใช้งานพื้นฐานเท่านั้น ซึ่งในการใช้งานจริงๆเนี่ยเราใช้งานที่หลากหลายโปรแกรมควรจะได้แรมเป็นขนาด แปด กิกขึ้นไปนะครับ หรือถ้าใครจะซื้อ notebook ที่เป็นแรม สิบหก กิก หรือซื้อแรมมา แปด กิกแล้วจะอัพเป็น สิบหก กิกก็สามารถทำได้เลย แต่แรม สี่ กิกไม่น่าซื้อแล้วในปีนี้ ข้อสาม notebook ที่ไม่มี เอส เอส ดี หรือว่าไม่รองรับ เอส เอส ดี นั่นเอง notebook ปี สองพันสิบเก้า นะครับ หลายๆรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับที่เก็บข้อมูลหรือว่า storage เนี่ยที่เป็น เอส เอส ดี กันหมดแล้วนะครับ เพราะว่า เอส เอส ดี เนี่ยราคาถูกลงกว่าเดิมมากๆเลย บางรุ่นราคา สองหมื่น บาทมาพร้อมกับ เอส เอส ดี แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด สองร้อยสิบหก กิก หรือว่า ห้าร้อยสอง กิก ทำให้ notebook ที่เป็นฮาร์ดดิสก์ปกติเพียวๆเนี่ย หนึ่งเทราไบต์จานหมุนเนี่ยไม่น่าซื้ออีกต่อไปนะครับ ซึ่ง เอส เอส ดี เนี่ยเร็วแรงลื่นกว่าฮาร์ดดิสก์หลายเท่าตัวทีเดียว ทำให้ในปี สองพันสิบเก้า นี้เราควรซื้อ notebook ที่มาพร้อมกับ เอส เอส ดี เท่านั้น หรือ notebook ที่มาพร้อมกับ เอส เอส ดี บวก เอช ดี ก็ได้นะครับ notebook ที่มาพร้อมกับฮาร์ดดิสก์อย่างเดียวไม่น่าซื้อนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าซื้อมายังไงเนี่ยเราก็ต้องซื้อ เอส เอส ดี มาอัปเกรดภายหลังอยู่ดีนั่นเอง ข้อที่สี่ ซื้อ notebook ควรเลือกซื้อ ซี พี ยู ที่แรงเหมาะกับการใช้งานของเรา ซี พี ยู ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการเลือกซื้อ notebook ของเราเลยแหละนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายเลย Intel เอ เอ็ม ดี ตระกูล U ตระกูล H หรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับ แต่ที่แนะนำเลยนะครับ ควรเลือกซื้อ notebook ที่มาพร้อมกับรหัสที่เป็นรหัส U ขึ้นไปนะครับ หรือว่าถ้าในเล่นเกมเป็น H ก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น Intel นะครับ Intel Core ไอ ห้า แปดสามศูนย์ศูนย์ เอช ก็เหมาะกับการเล่นเกมนั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าเป็น เอ เอ็ม ดี ก็เป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สามห้าห้าศูนย์ เอช นะครับ ก็เหมาะกับการเล่นเกมเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าเป็นตระกูล U ได้ที่เน้นการพกพาใช้งานประหยัดแบตมากกว่า แต่แบบไหนที่ไม่น่าซื้อนะครับ อย่างเช่นที่ต่ำกว่าที่เป็น Core i หรือว่า Ryzen ไม่ว่าจะเป็น Pentium นะครับ Atom นะครับ A Series หรือว่า Athlon เพราะว่าประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ย ระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสม คือเป็นพอใช้งานทั่วไปได้ แต่ถ้าใช้งานที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่นดูหนังฟังเพลงเล่นเกมพร้อมๆกันไม่ไหวนะครับ อย่างนั้นถ้าเป็นไปได้ควรเลือกซื้อ ซี พี ยู ที่เป็นตระกูล U หรือว่าตระกูล H ขึ้นไปนั่นเอง ข้อที่ ห้า notebook ที่ไม่มีการ์ดจอแยกไว้เล่นเกม notebook นะครับมีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาเลย ปัจจุบันเนี่ยที่มีการเลือกเยอะก็เป็น gaming notebook ที่พร้อมกับการ์ดจอระดับ gaming อย่างเช่นตัว จี ที เอ็กซ์ เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในการเลือกซื้อ notebook นะครับสำคัญเลย ดูที่ว่าเราเล่นเกมหรือเปล่า ถ้าเราไม่เล่นเกมเนี่ยการ์ดจอ onboard ก็ยังไหว หรือว่าเป็นตระกูล เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ ก็ยังพอได้ แต่ถ้าเราเล่นเกมแล้วก็นะครับการ์ดจอควรจะเป็นตระกูล GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ขึ้นไป หรือว่าเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ เลยก็ได้นะครับ จริงๆจะเลือกซื้อ notebook ที่การ์ดจอ onboard ก็ไม่ผิดอะไรนะ แต่ถ้าเราจะเล่นเกมเนี่ยมันไม่สามารถอัปเกรดได้นะ ฉะนั้นแล้วนะครับควรจะเลือกซื้อที่เป็น notebook การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ ขึ้นไปในการเล่นเกมก็แล้วกัน รู้กันแล้วนะครับ notebook แบบไหนที่ไม่น่าซื้อนะครับ มาดู notebook ที่น่าซื้อดีกว่าสำหรับ Acer Predator Titan เก้าร้อย นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอความละเอียด สี่ เค ยู เอช ดี นะครับ เรียกได้ว่าชัดกว่า Full เอช ดี เป็นเท่าตัวทีเดียวนะครับ สเปคจัดเต็มครบครันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แรม สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี หนึ่ง เทราไบต์ ซี พี ยู เป็น Core ไอ เจ็ด แปดเจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ ที่แรงที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะครับ เรียกว่า notebook เครื่องนี้สมบูรณ์แบบทีเดียวนะครับ อีกทั้งมาพร้อมกับระบบนะครับ หน้าจอสามารถพับไปมาได้นะครับ รองรับการทัชสกรีนด้วย ปรับองศาได้ตามใจชอบเลย เป็นแท็บเล็ตก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะหนักหน่อยนะครับ เอาละครับ ก็ถือว่าเป็น notebook ที่สมบูรณ์แบบเลยหนึ่งเครื่องสำหรับปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถือว่าโคตรโหดเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าใครซื้อได้นะครับ ก็ซื้อได้เลย เพราะว่ามันสมบูรณ์แบบมากๆเลย แรงลื่นดีทุกอย่างนะครับ น้ำหนักอาจจะหนักหน่อยอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลกรัม แต่ก็ถือว่าพกพาไปไหนมาไหนได้อยู่ ปิดท้ายนะครับ เพื่อนๆเนี่ยชอบวิดีโอนี้กันหรือเปล่านะครับ ชอบไม่ชอบยังไง มีความเห็นยังไงบอกกันได้เลยนะครับ แจกเสื้อไปเลย หนึ่งตัวสำหรับคนที่คอมเมนต์แล้วคนกดไลค์กดหัวใจเยอะที่สุดนะครับ ตัวนี้ไปเลยนะครับของทาง เอ็น บี เอส นะครับ ไว้ยังไง หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะได้ สวัสดีครับ